ที่นี่ช่วงหน้าร้อนพนีซิงจะแก้ร้อนได้ก็จะมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่นิยมกันเหลือเกินนั่นก็คือแตงโม
อืม ค่ะ อืม
ที่จังหวัดตรังเนี่ยนะคะที่อบตเกาะสุกรจังหวัดตรังเขาเปิดฤดูกาลกินแตงโมเกาะสุกรได้รับเครื่องไม้
ค่ะ
จี เอ พี ขึ้นชื่อว่าร้อยที่สุดในประเทศไทย
อืม
แล้วก็กำลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ ด้วยค่ะ ที่เกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะช่วงนี้เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตแตงโมหลายสายพันธุ์ที่ปลูกในนาวาซี่โรยรายนะคะซึ่งเป็นการร่วมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกแตงโมจำนวนแปดสิบห้ารายหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะใช้พื้นที่ในการปลูกแตงโมซึ่งที่นี่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแตงโมรสชาติที่ร้อยที่สุดในประเทศเนื่องจากปลูกบนเกาะน้องด้าอยู่
อืม ค่ะ
ล้อมรอบด้วยไอน้ำทะเลทำให้ได้ปุ๋ยจากซากสัตว์แล้วก็น้ำเค็มที่ตายทับถมกันแล้วก็ใช้ปุ๋ยจากเปลือกปูมาเปลือกกุ้งซึ่งมีแคลเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็แร่ธาตุชนิดต่างๆเนี่ยสูงเหมาะแก่การเจริญเติบโตของแตงโมก็เลยทำให้รสชาติของแตงโมเนี่ยหวานกรอบเนื้อก็แน่น
ค่ะ อืม อืม เล้งต้องยากแล้ว
สีแดงสดที่สำคัญนะเปลือกบาง
ค่ะ
ร้อยว่าแตงโมที่ปลูกในพื้นที่ทั่วไปจนได้รับเครื่องไม้ จี เอ พี จากกรมส่งเสริมวิชาการเกษตรแล้วก็กำลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ เพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าให้สามารถส่งขายไปต่างประเทศได้ด้วย
อืม นอกจากนี้นะคะเกษตรกรค่ะก็ยังได้เปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเลือกชมชิมช็อปแล้วก็เก็บแตงโมจากแปลงปลูกในราคากิโลกรัมละ สิบหกถึงยี่สิบ บาทค่ะนี่ถูกนะคะส่งผลให้เกษตรกรค่ะเขามีรายได้รายละ
โอ้ยถูกมาก
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทเลยนะคะโดยแตงโมเกาะสุกรค่ะเขาจะออกผลผลิตสู่ตลาดรวมเนี่ยวันละ ห้าถึงสิบ ตันเกษตรกรเนี่ยมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนเมษายนนะคะด้านนายถวัชชัยไขมุซิกประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกแตงโมเกาะสุกรก็กล่าวนะคะว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยจะปลูกแตงโมสามรุ่นค่ะ
อืม
รุ่นแรกก็คือรุ่นคันนา
อืม
รุ่นชายหาดและก็รุ่นหลังการทำนาค่ะ
โอ้โห
ราคาขายนาสวนเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสิบหกบาทนะคะแต่ว่าถ้าหากขึ้นฟังจะอยู่กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาดีด้วย